ฮึบฮึบฮึบเตะล้าแล้วพี่น้องครับเตะล้าแล้วโยโยโอ้โอ้แอวหวานหวานลูกแอวหวานหวาน แอวหวานหวาน ใส่ตูดด้วยใส่ตูดด้วย ใส่ดากคือบิลลี่แหม เพียงฟ้า สวยจังเลยอ่ะ เสียงหาย เอาคือท้ายหลายเครื่องเถอะ อ๋อบ่ ท้ายให้น้องงามๆแน่ปอน จะเป็นไทยคือเจ้าของให้ ท้ายให้น้องงามๆเมื่อกันน่ะ รอแถวว่า
ขอบคุณครับ
รอคืออายเลย
ใช่พี่เจมส์บอลหล่อเหมือนพี่เจมส์บอล่
นี
พี่เจมส์บอลมันเก่งมากหล่อมาก
ไปเวลาเดินทางปลอดภัยเฮ้า
ครับไกลมาก
ไกลอยู่หมอ คนยังมากหลายเลยพี่น้องครับ เป็นหยาง
เดินทางอีก
เป็นหยาง
เกือบ500 กิโลใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เกือบ 500 กิโลไปที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ใช่แล้ว
กำแพงเพชรพี่น้องขอกำลังใจเด้อขอให้พวกเราเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะคะ
อันนี้